เป็นลิปมันแต่มันสีแดง
เฮ้ยเอาถ้าเกิดทานแล้วทำไม่มิ้นอ่ะ
สายแอบดอยเนี่ยมีคนรู้เฉยเลย
ไม่ได้ จำแล้วเคยนอนกันมาแล้วนะ
อ๋อสวัสดีครับทุกคน
เห็นพี่มอนไปหมดแล้ว
วันนี้
วันนี้อะไร
มาไลฟ์มาไลฟ์มาไลฟ์
ไม่มีที่การถึงเธอใช่ไหม
โอ้โหดูต้อง6,000นะตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มานานมากแล้ว
ไลฟ์ครั้งแรกของเราก็เริ่มที่นี่แหละ
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งที่ไลฟ์เอาจริง ก็นี่อยู่ที่เจดดาซาอุดิอาระเบีย
ดีครับหลายคนคงงงว่าเสียงโปเป็นไร
เราทำเสียงแบบว่า
คอมเมนต์บอกว่าเสียงพี่โปเป็นไรคะ
เสียงเซ็กซี่
ฟ้าบอกฟ้าไม่ไหวแล้วนะ
วันนี้นี่เราอยู่คือเรามางาน Red Sea ค่ะใช่ไหมอันนี้เป็นปีที่2แล้วที่มา
เราต้องไม่เงยมากเออประมาณนี้
ใช่กำลังจะบอกเลยพี่โปเงยแบบ
เงยเชยคางขึ้นสุดมา
เออ อันนี้แบบเป็นงาน Red Sea
เท่าไหร่แล้วคนดูเท่าไหร่ละ
คนดูโอ้ตั้ง6-7,000 7,000เออนี่ไงเออใช่กลับมาซาอุดิอาระเบีย
ใส่เสื้อตัวเดิม
ใส่เสื้อตัวเดิม
อิมราน hello อิมราน
ไหนอะอิมรานมาเหรอ เออ hello
hello
เดี๋ยวเราจะมี translator มาด้วย
ใช่ใช่ใช่ translator ที่ชื่อฟ้า
Hi guys.
หลายๆคนคุ้นหน้า
ใช่
I will be translating everything here
อ๋อ
as much as I can.
เป็นแบบว่าหนึ่งในทีม Be On Cloud ไปแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่เย้เย้
มา
เรียกว่าเป็นพิธีกรภาคสนาม เพราะว่าวันนี้เรามางาน Red Sea ใช่ไหมแล้วพาแมนสรวงอย่างปีก่อนนะยังพูดเล่นอยู่เลย
ให้ไหมดีกว่า
โอ้รู้สึก
ดีขึ้นไหมเออพี่ถือให้เป็นขาตั้งกล้องให้มา
คือปีก่อนอะเอาจริงเรามาเทศกาลเนี่ย เป็นครั้งแรกที่แบบว่าออกมาจากงาน in-house ของ Be On Cloud แล้วก็แบบมาพูดเล่นเลยว่าแบบเฮ้ยเรามาเทศกาลหนังอะแต่เราไม่มีหนังว่ะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราเอาหนังมาด้วย ตอนนั้นพูดเล่นตอนนั้นคิดเล่น
จังพี่คิดจริงจัง
เออ
ถ้าอยากมางานหนังก็ต้องมีหนังถูกปะ
เออ
ครั้งแรกมันเข้าใจได้แต่ครั้งหลังๆไม่มีหนัง
Wow. So actually they were like so excited because last year, which was the Red Sea International Film Festival 2022, and it was like their first time here, and they were like so inspired that they're here at the film festival, but they didn't have the film yet. They're only the series, right? So they feel like, wow, it's time to make a movie, a film. So they're here again. Yay!
เฮ้ยดีว่ะมีเครื่องแปลภาษา ดี
แต่ตอนนั้นพูดเล่นนะ ตอนนั้นคิดเล่นๆจริง เราก็บอกกับพวกแบบสื่อไปว่าแบบบอกกับสื่อของนี่นะว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราพาหนังมา
พาหนังมาเดี๋ยวมาให้ดู
เออเดี๋ยวมาให้ดู แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
Wow, so you were kidding.
เออใช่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 
Wow, he was just kidding, actually.
จริงจริง
But were you kidding at that time?
คิดจริง
Kidding.
คิดจริง
<laughs>
เพราะอยากมางานหนังอีกมันก็ต้องครั้งแรกเรามาไม่มีหนังเข้าใจได้แต่ครั้งสองมันต้องมี
จริง
Mm,
แล้ว
เออ
อืม
right.
แล้ววันนี้เราจะมี
ใช่
Meet and Greet กันครั้งแรกที่นี่นะครับ
ใช่ใช่ใช่
Yes.
Little Asia
And yeah, actually, what's even more exciting this year is they're going to be a meet and greet event for all the fans. Yay! At Little Asia.
ใช่
ต้องเต้นลีดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เหรอ
คือ Little Asia เพราะว่าปีนี้
อันนี้ตื่นเต้นไป
ปีนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะได้แบบ meet and greet กับแฟนๆที่นี่
ใช่ครั้งแรกตื่นเต้น
อ่า
อยู่ในโซนที่เรียกว่า Little Asia ก็จะมีตามชื่อเลยครับ
ใช่
Little Asia ก็จะมีอะไรที่เกี่ยวกับเอเชียเยอะ แล้วก็มีเอเชียจากเราก็คือแมนสวงไปด้วย
มีตัวแทนจากเอเชียของเราก็คือไปด้วยคือพวกเรานั่นเอง
ใช่ ใช่
So be there, everyone. They're expecting to see you all at Little Asia because we're the representatives of Thailand. <laughs> Thailand. <laughs>
จริงๆถ้ามีแอนโทเนียมาด้วยก็จะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
แบบใช่เลย
Yeah.
ไทยแลนด์
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนไปเจอกันที่ Little Asia วันนี้กี่โมงครับพี่กิฟต์กี่โมง
ใช่
กี่โมงครับ
Little Asia Meet and Greet กี่โมงนะครับ
Little Asia.
ใช่ เมืองไทยเที่ยง
ไม่เราพูดเวลาที่นี่ เพราะฉะนั้นเราเจอกันวันนี้ 8 p.m.
So meet you guys there at Little Asia at 8 p.m. and we're gonna have fun together, right?
ใช่
ก็เลย
อยากเจอทุกคนมาก
แล้วก็บอกว่าต้องให้ไปดูรายละเอียดใน
เพราะว่าแบบว่า
Little Asia ได้นะครับ
แย่ อยากเจอทุกคนมากๆเพราะว่านี่คือปีที่สองแล้วที่มาเพราะว่ารู้ว่าทุกคนเตรียมตัวมาแล้วจะได้เจอพวกเราพวกเราก็เตรียมตัวเหมือนกันแหม
ตื่นเต้นเพราะว่า
แต่ตอนนี้ milephakphumหิวมากดูรู้เลย
หิวมาก
เอาเลยเอาเลยครับ
กลืนน้ำลายกลืนน้ำลายก่อน
แต่ว่าบรรยากาศครั้งนี้คือเจ๋งมากเพราะว่าการ์ดคือแบบ
เปรี้ยวเวอร์
เขาแบบทำงานกันแบบว่า สุดคูล
กาดบอกจะพรางตัวทีแรกเขาบอกจะพรางตัวเมื่อ
ให้แอบดูให้แอบดู
นี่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 
วานเขาใส่สูทวันนี้เขาจะพรางตัว
Mm.
นี่ดูการ์ดคนนี้
อร่อยมาก
นี
ไม่ยุ่ง่นะ
จะบอกว่า กาดนี้คือเป็นระดับโลกหมดเลยคราวนี้แบบว่า
Mm.
ใช่
ยิ่งใหญ่จริงๆ
เออ
Import
We are like secured by this professional world-class guards, and they are very, very like cool
ใช่
And strict.
and very protective and strict. Yeah, and cool at the same time.
แล้วก็ แล้วก็ครั้งนี้รู้สึกดีมากเพราะว่าคือเราดูจอห์นนี่เดปมาตั้งแต่เด็กไงแล้วทีเนี้ย
Mm.
เขาไปตามเทศกาลหนังใช่ป่ะแล้ววันเนี้ยเรามายืนเทศกาลหนังเดียวกับจอห์นนี่เดป
Mm. Wow, the same stage with Johnny Depp. Can you imagine?
ใช่แล้วที่สำคัญหุย ใส่ Dior เหมือนกันนะครับ
<laughs> ใช่ เพราะจอห์นนี่เดปก็เป็นแฟนของ
ใช่ใช่ใช่
Dior เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
ก็นั่นแหละ ย้ำกันอีกทีนะครับ อย่าลืม
So be there at Little Asia. And for those of you who like to know more information, visit Little Asia on Instagram.
อะไรอ่ะ
It's a page.
ปลาหมึกหูเออ ใช่
And see you guys at 8. Bye.
See you guys, hope to see you soon. See you. Let's eat, let's eat. ยิ้มได้ยิ้มนี่